น้ำพริกซัมบัลหรือว่าเป็นน้ำพริกกะปิของอินโดนะครับ
ซัมบัลเนี่ยคือเหมือนกับน้ำพริกกะปิแต่เป็นของอินโดนีเซียเขาก็จะทำมากินกับพวกปลาย่งปลาย่างอะไรแบบคนอินโดนะ
น้ำตาลปี๊บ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 ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับ น่าจะใช่ครับ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
สวัสดีครับวันนี้ผมโนจ้าวสมุทรกลับมาพร้อมกับเชฟอิน็อค
ครับสวัสดีครับ
ไม่มีมึงเชียร์เลยเด้ จะเลยคุณจะเลย คุณเชียร์หน่อยที่น้องบอกทีวีที่ผมไม่ตบเสริมไปหรอ พี่บอกก่อนนะเชฟจารึกมานี่เดี๋ยวมึงได้ดูเทปหน้านะที่มึงรอคอยกันนะเชฟอิน็อคนะครับเชฟอิน็อคนี่เป็นคนที่แข่ง Top Chef นะครับเหมือนเราแต่คนสิงคโปร์นะ
ครับผมเป็น เชฟชาวต่างชาติคนเดียวนะครับอยู่ในการแข่งขัน Top Chef นะครับก็เป็นคนสิงคโปร์แท้แต่
โอ้โหใจคนไทยว่ามีเมียคนไทย
โอเคแต่หัวใจคนไทยนะครับเพราะมีเมียคนไทยนะครับ
เนี่ยอีน้องปกติพูดมากชิบหายนะถ้ามันเมานะมันไม่เมามันจะเรียบร้อยเฮ้ยมึงเอาเบียร์ไปดิ เราให้เดี๋ยวท่านประธานมาเสิร์ฟท่านประธานมาเสิร์ฟนะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
และคุณต้องน้อมน้อมแบบว่าเฮ้ยหมดแก้วก่อน
เอาของพี่โนนท์อ่ะ
มึงไงก็คืนไงหมดแก้ววันนี้
พี่โนนท์
วันนี้เราจะมาทำเมนู อะไรวะอีนับ
น้ำพริกซัมบัลหรือว่าเป็นน้ำพริกกะปิของอินโดนะครับก็คือ
โอ้ยกูต้องยึดไปท่านประธานไว้ว่ะ ผมครับโอ้ยดีแม่งโอ้ยตาย ตั้งแต่ยึดเป็นต่างด้าวเลย ไอ้เนี่ยกลัวสื่อรู้ไอ้สัตว์
อันนี้ต้องตัดออกอันนี้ห้ามออกนะ
กลัวสื่อรู้ไอ้เหี้ยพอกลัวสื่อรู้ก็เป็นอย่างนี้เห็นปะ
โอเคก่อนเริ่มต้น
มันคือซัมเบานี่มันก่อนอธิบายให้ฟังก่อนเผื่อคนจะไม่เข้าใจซัมเบาเนี่ยคือเหมือนกับน้ำพริกกะปิแต่เป็นของอินโดนีเซียเขาก็จะทำมากินกับพวกปลาย่งปลาย่างอะไรแบบคนอินโดนะทำไมทำเป็นวะมันเป็นอาหารที่มึงทำบ่อยมากเลยนะ
อ๋อ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์อยู่ตรงกลางของอินโดกับมาเลนะครับก็คือเราอยู่ตรงกลางเนาะเราได้รับอิทธิพลเรื่องอาหารจากประเทศมาเลเซียกับอินโดนีเซียนะครับ
กับมาเล แล้วไอ้น้ำพริกซัมบัลของอินโดเนี่ยมันต่างจากน้ำพริกของไทยเยอะไหม
ของอินโดหรือว่าของมาเลใช่ไหมน้ำพริกส่วนใหญ่ก็จะออกหวานกว่าไทยนิดหนึ่งแต่ไม่ได้มากนะแต่สำหรับน้ำพริกกะปิของอินโดจะไม่ได้มีแค่กะปิอย่างเดียวจะใส่กุ้งแห้งลงไปนะครับ
กุ้งแห้ง
ครับกุ้งแห้งเราต้องแช่ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นมันแบบคล้ายๆมันทำซอส XO ปั่นให้มันเป็นอะไรนะเป็น ฝอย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  เป็นฝอยๆนะครับนี่พี่โน้ตแบบนิสัยไม่ดีแบบชอบแบบสอนอะไรแบบเด็กๆห้ามเรียนนะ
สอนที่อะไร มึงพูดดิมึงพูดดิที่นี่คนที่ล้อเลียนทุกคนตลอดเวลานะเว้ย
อันนี้ก็คือ character on screen นะครับ
อ๋อคุณเตรียม
character ของ on screen เอ้ยหมดแล้วพี่โน้ต อ่ะโอเค โอเคครับก็อย่างแรกวันนี้ พี่จึ๊กจะช่วยตำนะครับเป็นผู้ช่วยเนาะ
โครก
โอเคโครกโครกโอเค
พี่จึ๊กช่วยตำเพราะพี่ชอบตำ
กุ้งแห้งตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่กุ้งแห้งตัวใหญ่มากแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบแค่น้ำพริกซัมบัลใช่ไหมเราไม่ต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เราไม่ต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับเราใช้ตัวเล็กก็ได้เขาเรียกว่าเป็นกุ้งแห้งเนื้อแบบเหมือนแบบที่ทำแบบพวกซอส XO หรือว่าผัดผักอย่างนั้นแต่อันนี้มันบ้านปูไข่ดองมันพรีเมียมแล้วนะ
นี่โล500กว่านะเนี่ยไซส์
บ้า
เนี่ยใส่เจ้าของต้องแบบแบรนด์เนมต้องมาแบบอลังการทุกอย่างเนาะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่
เดี๋ยวรวยเว้ย
ต้องแช่น้ำก่อนป่ะ
ใช่อันนี้แช่น้ำไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้แช่ประมาณ30นาทีแล้วครับ
แช่น้ำไวน์เหรอ
แช่น้
แช่น้ำเอาไว้
แช่น้ำเอาไว้ แช่น้ำเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณ30นาที
โอเค
เราจะใส่เข้าไป
ประมาณแค่นี้เนาะอันนี้ประมาณ3ช้อนโต๊ะ
2ช้อนนะครับ
2ช้อนโต๊ะโขกเลยนะหรือให้รอก่อน
โขกเลยต้องแยกกัน โอเค อันที่2เราจะมีตะไคร้ที่ใช้แค่ ต้นนะครับ ก็ เราซอยให้พี่จื้อก่อนเดี๋ยวจะ
เฮ้ยมันดูโปรจังวะตอนซอยผักอ่ะ
อะไรนะ
ฮะ มึงโปรมากนะมึงรู้เปล่าพวกมึงอ่ะ อีน็อกนี่มันเป็นทีมชาติสิงคโปร์นะแข่งทำกับข้าวด้วย
อ๋อตอนเป็น junior
เฮ้ยมันเป็นทีมชาติสิงคโปร์หรือว่าทำกับข้าวไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แบบโบกะโหลกกะลานี่ทีมชาติไทยมึงดูตามมือนี่ไอ้เหี้ยทีมชาติสิงคโปร์
ลูกมือตอนนี้เป็นลูกมือ
เสียฟอร์มแล้วจานเฮ้ยมันตามให้อีน็อกนี่มันเสียฟอร์มแล้วเนี่ย
เหมือนอะไรนะ
อากิโจ้
โจจารึก
ลูกน้องที่จารึก
ลูกน้องที่จารึก
ตอนนี้เราจะแยก3ส่วนนะครับก็กุ้งแห้งลงไปผัดก่อนเพราะว่ากุ้งแห้งต้องใช้เวลาให้หอมแล้วก็ให้แบบมันแบบรสชาติออกมาเนาะเราจะเอาแบบ
ใช่แล้ว
หอมแดงกับกระเทียมลงไปปั่นลงไปปั่นหรือว่าครกก็ได้นะครับแล้วก็เอาออกมาจะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับสุดท้ายเราก็จะเป็นพริกนะครับส่วนพริกที่เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งกับพริกชี้ฟ้าสดนะครับลงไปคลุกเหมือนกันแล้วเราจะลงไปผัดทั้งหมดนะครับผัดให้หอมแล้วก็ค่อยปรุงรสนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือหอมแดงตะไคร้กับ กระเทียมนะครับหอมแดงเราเอาประมาณ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็กระเทียมก็2ต่อ1นะครับอันนี้ก็แค่
1ส่วน
1ส่วนโอเคครับ thank you
ครับ โขกใช่ไหม
อันนี้วันนี้ honor มากเลย honor มากที่เราได้ผู้ช่วยที่ชื่อเชฟจารึกนะครับ
ผมยังจะไปเป็นลูกจ้างของเชฟเชษเลย
เอาพี่โน้ตไม่มีแก๊สอ๋อไม่ ไม่ได้ติด โอเค เราจะเริ่มต้นที่กุ้งแห้งก่อนนะครับก็เอาน้ำมันใส่ลงไปส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะผัดซัมบัลนะครับแล้วเราไม่อยากให้แบบน้ำมันเขาเรียกว่าอะไรนะแข็งๆอย่างเงี้ยมันแบบเหนียวๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมซัมบัลเราจะแบบผัดเสร็จแล้วเอาไว้ในตู้เย็นเราก็ต้องใช้น้ำมันถั่วเหลืองจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะ
น้ำมันปาล์มใช้ไม่ได้ เวลาเย็นแล้วเป็นไข
ใช่จะถ้าเย็นแล้วก็จะเป็นไข่แต่น้ำมันถั่วเหลืองเราจะได้แบบเก็บไว้แบบนานที่จะไม่เป็นไข่ครับ
ใช้น้ำมันหมูได้ไหม
น้ำมันอะไรนะ
pork fat อะ
pork fat ก็จะเป็นไข่
แล้วดีไหม
มันดีรสชาติแต่ก็มันแบบจะมีกลิ่นแรงอาจจะแบบแรงถึงแบบนะครับ
อ๋อ
อะไรวะ
น้ำมันหมู
เอ้าอันนี้เป็นรายการพี่โน้ตหรือว่ารายการพี่จึงอะ
พี่จึงแม่งกูไปแล้วนะไอ้สัสโอ้ยไม่ดูพี่จึงไอ้สัส
โอเค กุ้งแห้งนะครับเราต้อง
กูให้พี่จึงจะเอารายการกูไปเลยตอนเนี้ย
โคกหรือว่าปั่นถึงแบบเป็นฝอยๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนเราจะเอามาผัด ต้องอย่างนี้ต้องหลับตา
เขาบอกไงรู้ป่ะเขาบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าเนี่ยคนเราอ่ะปอกแอปเปิลหรือปอกอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องใช้ตาหรอกมึงใช้เสียงกับสัมผัสมึงได้ยินเสียงแฟดแฟดมึงจะต้องปอกได้มึงลองดิจ้ะ
แล้วก็
จาน
ปอกเลยแล้วห้ามกินเลยต้องดมก่อนต้องดมก่อนขอโทษ
อาจารย์เรือต้องลองดูแล้วอาจารย์
ไอ้เหี้ยตกลงกันใครเนี่ย
โอเคนะครับตอนนี้เราจะเริ่มผัดกุ้งแห้งแล้วนะครับ
ไม่ไหม้ไรสัน
ไม่ไหม้หรออันนี้ไหม้เป็นอะไรไม่รู้
แล้วมึงก็ใส่ลงไปนะ
ไม่อันมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในส่วนน้ำมันที่ไม่ไหม้อะ ต่อไป
พริกอ่ะ
โอเคอันนี้ไม่ได้ละเอียดมากแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ยังใช้ได้เหมือนกัน ก็เอากระเทียมกับ หอมแดงนะ ลงไป
อันนี้ถ้าปั่นได้ไหม
ปั่นได้ปั่นจะดีกว่า
ปั่นได้ เราทำไม่เสร็จเราค่อยปั่นแล้วกัน
โอเค
โอเคได้อีก
แล้วก็เอา
ไหนดู ใส่อะไร เปลือกพริกแห้ง
พริกชี้ฟ้าแห้งนะครับที่เอาเม็ดออกนะครับเพราะว่าอันนี้น้ำพริกกะปิของอินโดไม่ได้ออกเผ็ดขนาดนั้นนะครับไม่ได้เหมือนแบบเฮ้ยน้ำพริกกะปิเผ็ดมากเผ็ดมากไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ปลาใหญ่ มันจะออกได้ไงวะ เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก
มันแอบเบียร์ไปสองแก้วเห็นไหมมึงรู้ยังสองแก้ว
กะปิที่ไม่ได้เผ็ดมากนะครับก็ซึ่งเราจะเอาเม็ดออกนะครับโอเคแล้วก็
แต่เรามีกะปินะ
กะปิต้องใส่อยู่แล้วหลังจากนี้ใช่แต่ไม่ได้เผ็ดมาก
อ๋อ แต่ผมทำกะปิไม่เป็นนะเราไม่ได้เป็นด็อก
มี
นี่กระบี่
เตอร์กะปิเราไม่ได้เป็นด็อกเตอร์กะปินะ
กูว่าอาจารย์ไม่มีความแค้นส่วนพระองค์สูงมากเลยนะเนี่ย
โอเคแล้วเอาแบบมั่วๆนะเพราะว่าเรามีแบบพริกชี้ฟ้า
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้ออกรายการนะวะมึงพูดเอาแบบมั่วไม่ได้
ไม่เอาแบบไม่มั่วๆแต่แบบบ้านๆเหมือนแบบเราทำให้แบบ
อ๋อบ้านบ้านบ้านโอเคบ้านฟังได้
เพื่อน หรือว่าแบบครอบครัวกินเราก็ใส่อันนี้ลงไปด้วยโอเคที่แบบติดเม็ดนิดนึง
ใส่อายิโนโมโตะไหม
ซึ่งแบบให้แบบฮีทให้มันความเผ็ดนิดนึงคนไทยชอบเผ็ด
อายิโนโมโตะไหม
อาจิโนโมโตะไม่เอา ไม่เราไม่ต้องใช้เราแบบ รสชาติกลมๆนะครับ
มึงบอกกล้องดิมึงพูด
พูดตามนะช้าช้าๆนะคะ
รสชาติ
เนี่ยมึง
กลมกล่อมกลมกล่อมนะครับ
มึงเอามึงคนสิงคโปร์เหมือนเขาอะมึงพูดใหม่ดิ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
ผมบอกว่าโม้เลยนะ
พวกพริกเนี่ยนะครับทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดเนี่ยก่อนจะตำก็หั่นให้ชิ้นเล็กๆหน่อยมันจะได้ตำแล้วแหลกง่ายขึ้นหรือใช้เครื่องปั่นก็สะดวกมากขึ้น
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้เครื่องปั่นมี step หนึ่งหรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ได้ก็คือใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็จะปั่นแบบให้แบบเนียนมากขึ้นนะครับแล้วตอนนี้เราจะใส่กะปินะครับอันนี้ก็อะไรนะ
ดกกะปิดกกะปิ
โอเคเราจะใส่กะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับใส่ลงไปโอเค ผัดต่อ
แล้วไอ้ซอสซัมเบาเนี่ยปกติเขากินแบบว่าเหมือนคนไทยป่ะเอาไปจิ้มหรือว่าไปทำไง
ก็จริงๆแล้วซอสซัมบัลก็ใช้ได้หลายแบบนะครับก็คือมีจานนี้ที่ดังมากที่สิงคโปร์เขาเรียกสิงคโปร์มาเลเซียอินโดก็เรียกว่าเป็นนาซีเลมักนะครับก็
อะไรนะอาซีละมัก
นาซีแปลว่าข้าวนะครับ
ชื่อคือข้าวครับ
นาซีแปลว่าข้าว
แหมแต่รู้ดีเหลือเกิน
เริ่ม
นาซีละมั้ง
เริ่มมัก
ข้าวใช่ไหม
แปลว่ามัน
มันละเมาะคือมัน
แต่ข้าวมันไม่ได้มาจากแบบมันหมูหรือว่ามันไก่แต่มาจากกะทินะครับก็คือข้าวมันที่แบบเป็นข้าวหุงกะทิแล้วเขาจะกินคู่กับซัมบาลแล้วเราจะมีพวกปีกไก่ทอดมีโอตาโอตาที่เป็นห่อหมกผักห่อหมกนะครับอันนั้นก็จะเป็นน้ำพริกซัมบาลสามารถกินอย่างนี้หรือว่าจะเอาน้ำพริกซัมบาลมาผัดปลาหมึก
อีนอกพอไหม
มึงไม่ต้องอธิบายมันแดกเบียร์เลยเชื่อกู
อีนอกพอไหม
พอแล้วอาจารย์เดี๋ยวไปปั่นทีนึงมันช้ามา
พอนะ
เอามึงก็พอแล้ว
เมื่อกี้เราก็เอาน้ำพริกซัมบาลเนาะเอาไปปั่นต่อแล้วก็ตอนนี้เราจะใส่
ก็คือต้องให้น้ำพริกเรานี่คือละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่ละเอียดกว่านี้แล้วก็แบบเอาแบบเนียนๆแต่ก็อยากได้แบบมีแบบชิ้นๆที่เป็นกุ้งแห้งเป็นแบบพวกแบบสมุนไพรนะครับ
ทำแล้วไงต่อ
ผัดอยู่ผัดอยู่
พอเสร็จแล้วต้องทำไงวะ
โอเคตอนผัดเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะย่างปลานะครับวันนี้ปลาที่เราได้อันนี้เป็นปลาอะไรครับพี่นนท์
กุสลัด
ปลาสลัดนะครับโอ้อันนี้แบบ
อะไร
ที่บ้านปูไข่ดองมีแต่ของพรีเมียมนะครับโอเคอย่างแรกนะ บางนางก่อน แล้วก็ใส่ เกลือเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า
มึงทำกุสลัดอะมึงจำความหวังชีวิตมึงได้หรือเปล่า
ฮะ
กุสลัดที่ออกมาจากตู้ฟิตของมึงอะ
ปูสลัดไม่ใช่อันนั้นเป็นย่ำสวัสดโอ้
ยำสวัสด
เว้ยพันเดียวกัน
ย อ๋อเหรอ
ยำสวัสดกับสวัสดคือ
อ๋อเป็น พี่ชายกับพี่น้องกับน้องชาย
เป็นพันเดียวไม่ได้พี่ชายพันเดียวกัน
อ๋อพันเดียวกันครั้งแรกในชีวิตที่เราเจอปลาตัวนี้นะครับ
ได้
แล้วเราโดนด่าว่า
คุณทำออกมาแล้วเนี่ย เนื้อมันลุ่ยมาก overcook เกินไปกินเข้าไปปุ๊บคุณภาพไม่ต่างจากปลาแช่แข็งนะครับ
ลิ้นสัมผัสของปลานะครับเหมือนปลากระป๋องที่หมดอายุอะ
แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าแบบ texture เป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับน้ำพริกซัมบัลนะครับเราไม่ต้อง
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่เสร็จ
เจ้านายเดี๋ยวผมทำให้ครับเจ้านาย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
กะปิกะปิ
คนให้ก็ได้ครับโอเค
กะปิกะปิ กะปิไอชำนาญ
แล้วก็ตอนนี้ใช่ไหม
ทำไงต่อ
ตอนนี้เราจะใส่
ใส่อะไรอีก
เกลือนะครับเล็กน้อยไปแค่แบบเอาเล็กน้อยไม่ได้เดี๋ยวคนจะด่าว่าแบบไม่ professional โอเคครึ่งช้อนชานะครับ
ใครจะด่ามึง professional แบบไม่มีหรอกมีแต่กูเลยจะด่ามึง มึงจะอะไรผิดหรือเปล่า
แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลอะไรนะครับ
ปี๊บครับ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บปี๊บปี๊บ
ปี๊บ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับน่าจะใช่ครับโอเค
โอเค
ใส่ลงไปประมาณแบบหนึ่งประมาณ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
กะปิ
แล้วก็
มะขามเปียก
โอเค
โอ้โห
น้ำมะขามเปียกก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
มันไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว โอเค ตอนนี้เรามาชิมรสชาตินะครับ
เดี๋ยวกูชิมเองแต่รสชาติ จะต้องกู
ไม่พอ ใส่อันนี้ลงไปก่อน
กูจืดป่ะ
จืด
นะ
ใส่เกลือ
น้ำปลาได้ไหม
เปรี้ยว
น้ำปลาก็ได้โอเคจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบรสชาติที่แบบกลมกล่อมแล้วมีแบบหอมน้ำปลานะเราสามารถใส่น้ำปลาลงไปด้วย
ปกติเขาใส่น้ำปลาไหม
ปกติก็ใส่น้ำปลาได้แต่ส่วนใหญ่ที่สูตรนี้นะครับก็เราจะใส่แค่เกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็เป็น
แปลว่ามึงกำลังไม่ได้แจกสูตรจริงในช่องกูเลย
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเพราะว่าแบบรสชาติแบบลิ้นคนไทยเนาะชอบแบบน้ำปลารสชาติที่แบบน้ำปลา
ป๋าวันนี้ทำให้ป๋ากินแล้วป๋าผมจะต้องออกทีวี
ก็ จะมี
โดยไม่ขายละ
น้ำปลาก็สามารถใส่ได้เพราะว่าน้ำปลาก็จะออกหอม
ไอ้อาจารย์เด้อ นี่ป๋า
ป๋าสวัสดีครับ
วันนี้ป๋าบอกว่าเวลามึงมาถ่ายไม่เคยให้ป๋ากินเลยวันนี้ต้องได้นะ เราทำแบบคนสิงคโปร์นะป๋า ไอ้อีน้องคนสิงคโปร์ทำปลาย่างซัมบัล
很好吃。
ไอ้พูดอะไรนี่พูดภาษาจีนท่อง เอาเร็ว
รสชาติมัน
จืด
จืดนิดนึงเราเพิ่มอีก
ให้รสจัด
นี่ก็เป็นนี่นะลูกจ้างสิงคโปร์
ครึ่งช้อนนะครับ
นี่เป็นคนไทย
แล้วนี่เดี๋ยวใส่อะไร
ใส่กับปลาแล้วก็ย่างแล้วก็ตักไงก็ได้
โอเคถ้าเกิดว่า ถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ
อร่อยยังอ่ะ
รู้สึกว่าโอเคแล้วแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็คือถ้าเกิดว่าอยากรสจัดกว่านี้ก็คือใส่พริกป่นลงไปสามารถใส่ได้นะครับแต่
ดีแล้วดีแล้ว รสชาติมันจะเหมือน XO ไหม
ไม่ได้เหมือน XO แบบ
XO เบากว่าใช่ไหม
XO แบบมัน XO จริงๆแล้วแบบ
เขาบอกมันแจ้งอินโด
ดีกว่า
ได้ยังไม่จัด
ได้แล้ว
มายังอ่ะกูไม่นะ
ไม่
ดีกว่าเมื่อกี้ละ
คาราเมล
พอแล้วพอแล้ว
เราได้ไหมได้ไหม
ปลาย่างเอ้ย ปลากุสลัดย่างซัมบัลเราจะเอา น้ำพริกซัมบัลนะครับ มาใส่อยู่ตรงนี้นะ จะใส่ อยู่บนใบตอง ชั้นหนึ่ง แล้วก็
อ๋อ
เอาปลา
ท้องด้วยเด็ดท้องด้วย
ใช่ใส่อย่างนี้
ไม่ต้อง
มันติด
มึงต้องใส่บนล่างเลยเหรอวะ
ใช่ไม่สองด้านเลย
เหรอ
อ๋อแล้วไปปิ้งบนกระทะ
แล้วเอาไปปิ้ง โอเค โอเค
เอ๊ะ
นี่ใบไม่พอ
ก็ไปดิ
ได้
โอเค
ต้องปิ้งใบให้อ่อน
เดี๋ยวนี้ก็ได้
ต้องปิ้งใบให้อ่อน
ใบมันอ่อนใบมันอ่อนแล้วก็ห่อเราต้องปิ้งใบก่อนใช่ไหม
นะครับใช่เราต้องแบบปิ้งให้แบบอ่อน
ใบมันสุกก่อนใช่ไหมเวลามันห่อมันได้ห่อได้
นิ่มแล้วจะห่อง่ายกว่า ปิ้งถึงประมาณนี้นะครับ
โอเค
ตอนนี้จะดูแบบอ่อนๆแล้ว
เอามานี่ลงมานี่เลย พับมาเลยสองชั้นไปเลย ตรงกลางตรงกลาง
ตอนนี้เราเจอ
พับเลยอย่างนี้ได้
อันนี้ใบใหญ่กว่า
ดีกว่า เราก็ทำการห่อนะยังไงก็ได้ห่อง่ายๆลึกๆหน่อยต้อง พอห่อแล้วเอาไม้กัด ไม้กัด
ไม้กัดเสียบนะครับ ให้แบบแน่นๆเป็นแบบ parcel หรือว่าเป็นของขวัญให้พี่โนต
ของขวัญที่อะไรกัน
แล้วตอนนี้เราจะย่างอยู่บนเตาอังโลนะครับ
ไฟแรง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มันก็ดี
ไฟแรงดีแล้ว
ฮะ
ไฟแรงไป
ตัวนี้เหรอ
อยู่หนาไปติ๊กอันนี้ใบตองจะไหม้
ไม่นี่ก็ได้ โอเค
ได้ โอเค อย่างนี้ก็ได้นะ
คุณไปแข่งเขาเชฟมาคุณไม่รู้ครับว่าการแก้ปัญหาคืออะไร
คอมบิ
คอมบิ oven
ก็คือ
เป็น local คอมบิ
ใช่อันนี้เมื่อกี้เห็นชิ้นปลาของเราเนาะ
อันนี้เป็น oven ไม่ใช่คอมบิ
นี่เป็น charcoal oven ที่
charcoal oven คอมบิ
ที่มี steam injection ที่เราปิด
โอ้โหมึงสับยาวเหลือเกิน
ก็คือเพราะว่าเมื่อกี้ชิ้นปลามันแบบหนา
ไป
ซึ่งเราจะเอาอันนี้มาปิดให้ปลามันสุกนะครับ
ให้มันอบมันจะมีความร้อนมันร้อน
ไอเดียมันแบบลมควันเนาะเราจะมาย่างประมาณ18 นาทีก่อนเดี๋ยวเราอาจจะคว่ำ
กลับไม่ใช่คว่ำกลับ
กลับ
กำลังดีสวย
โอเค
excellent
ตอนนี้กินเหล้าก่อน
นั่งรอ15 นาทีไป ได้แล้วเว้ยอิน็อค
โอเค
ดู
ตอนนี้ ย่างแบบ slow slow อะไรนะ
slow cook
slow cook
อันนี้ไม่ใช่ slow fire
หลายชั่วโมงแล้วถึงแบบตอนนี้แบบมืดแล้วอ่ะ
เอายกไปเลยไหม อันนี้เว้ยกูเป็นคนครับ
slow grill slow grill ถึงตอนนี้มืดแล้วครับ
ว้าวว้าวว้าว
เห็นแม่
สวยสัตว์นะ
สวยสัตว์
เฮ้ยแต่ติดอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวออก
ยกเลยยกเลย
ยกเลยยกเลยเดี๋ยวออก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนึ่ง
one two
three โอเค
โอเค ไม่ได้ต้องให้ป๋ากิน อันนี้ต้องให้ป๋ากิน
โอเคนะครับก็อันนี้ก็คือปลาย่างของเรานะครับวันนี้
เชิญป๋า
ป๋าเชิญนี่เชิญ ผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิตเราให้ป๋ามาชิมวันนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดูป๋าก่อนนะ อย่าให้ผามนะอายุยังไม่ถึง50นะตอนเนี้ย
พอดี80
ยังไม่ถึง50นะอายุตอนนี้ยังไม่ถึง50นะ
มะนาวก่อนนะครับ
บีบมะนาวก่อนเหรอ
ใช่บีบมะนาวนิดนึง
ไม่ป๋ากินเลยผมหั่นให้ดี ป๋ากิน
ไม่เดี๋ยวให้ไปให้
ไม่เป็นไรป๋า
โอ้เนื้อสุก
นี่ป๋ากินนี้ป๋ากินนี้ดีกว่าป๋ากินนี้ดีกว่า
เนื้อสุกพอดีเลย
นี่ป๋ากินนี้
โอ้นี่สุกดีมากเลย
อีน้องถ้าเกิดป๋ากูบอกอร่อยนะมึงรอดตายในชีวิต
ใช่ หอมจริง
ๆอร่อยหอมไหมป๋า
หอมหอม
อันนี้ต้องทำอร่อยนะรสชาติแบบนี้ใช้ได้นะป๋าขายได้เดี๋ยวเราจะยึดสูตรน้องมาขายร้านเรา
ดีแล้ว ไม่
ไม่เผ็ดไม่เค็ม สุดยอดนะ ขอบคุณป๋ามากนี่ผู้มีพระคุณสูงสุดในร้านเรานะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
เจ้านายใหญ่ที่แท้ถูก
ขอบคุณมาก
ป๋าเดี๋ยวเอาไปฝากข้างใน
เจ้านายใหญ่
เจ้านายใหญ่เดี๋ยวเราให้ป๋าที่เจ้านายใหญ่ที่แท้ถูก เดี๋ยวเขาไปชนครับป๋า เป็นไง ที่มึงรอดตายนะถ้าป๋าบอกอร่อยนะกูบอกเลยพวกมึงรอดตายนะโอ้ยป๋ากูแดกไม่ได้
เหรอ
มาเชฟจะคือนิ่งคือนิ่งนะครับ
โอ้ย แต่ถึงว่าไง แต่ถึงไม่ไรอ่ะอ๋อลูกน้อง
ลูกน้อง ไม่มีปากมีเสียง
ใครอยากรู้นะว่าจะเจอเรื่องดูไบยังไงเดี๋ยวดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรื่องที่ดูไบเอามีดไหม
ไม่ใช่
เอามีดบอกพี่หน่อย สุดยอดแล้ววันนี้เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าอีน็อคฝากหน่อยไหมว่าใครอยากเจออีน็อคก็มาเจอไหน IG วงวาร์ปอะไรนะ IG โป๊ะ
IG ก็คือ enoch เตียวนะครับ enoch underscore เตียวนะครับแล้วก็
ปรากฏไหมไอ้เหี้ยใครจะไปตามมึงดู
สะกด
เอาเดี๋ยวขึ้นให้แฟบไป
โอเค อยู่ด้านนี้นะครับ
โอเค
ฝากไว้นะครับโอเค
ร้านอาหาร
ร้านอาหารก็คือFat Chicken Rice นะครับอยู่
ข้าวมันไก่ที่
ข้าวมันไก่สิงคโปร์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะเป็นชั้น3เดอะมอลล์งามวงศ์วานก็จะเป็นชั้น5นะครับ
เดอะมอลล์อะไรนะ
งามวงศ์วาน
โอเค
เหี้ย แล้วอะไรอีกอะไรอีกร้านแล้วมีร้านอีก
แล้วก็จะมีร้าน Chef's Table ที่สุขุมวิท 31 ชื่อ Counter Culture นะครับ
เย่เค
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็
ยังไงก็ฝากด้วยขอบคุณมากไม่ต้องฝากอาจารย์จะลึกมาใหม่
ฝาก เจ้าสมุทรอะไรนะ
ไม่ต้องฝากกู
โอเค
ช่องกู
โอเค
มึงฝากนี่ดีกว่าใครอยากติดต่อเรื่องดูไบ
ไม่ใช่
เด็กคลิป
ไม่ใช
ไปแล้วซีโอบ๊ายบาย
่ บ๊ายบาย